พี่ พี่ดูครับ คุ้มมั้ยป่ะ โอ้โห โคตรคุ้มเลยพี่คันนี้ ใครที่จะมาซื้อรถกับผมนะในมหกรรมรถยนต์มือสองภายในวันที่ห้านะ คันนี้โคตรคุ้มเลย คือใครมาซื้อรถกับผมเนี่ยผ่อนไม่เกิน ห้าพัน บาท ภายในวันที่ห้านี้แล้วคันนี้พี่ผ่อน ห้าพัน พี่คิดว่าคุ้มไหม สุดไหม แต่งแค่ชุดแต่งอย่างเดียวก็เกือบ เจ็ดหมื่น แล้วผมแต่งให้พี่อะ แล้วราคานี่ลดราคาไม่ถูกที่สุดในตลาดด้วยทีมงานแผนรอบคันหน่อยไป แผนรอบให้ลูกค้าดูรอบคันหน่อยนี่จมูกใหม่เอี่ยมเลยนะนี่นี่ปัดฝุ่นให้ด้วยนี่นี่จมูกนอแรกอย่างนี้กระจังหน้าอย่างนี้ฝาครอบไฟหน้าแบบนี้ซุ้มล้องี้แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้สติกเกอร์แบบนี้เบ้ามือจับงี้ฝาถังน้ำมันแบบนี้ฝาท้ายแบบนี้ฝาเบ้ามือจับฝาท้ายอย่างนี้คิ้วฝาท้ายแบบนี้สติกเกอร์ฝาท้ายแบบนี้ liner ใหม่แบบนี้นี่ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมอ่องอารมณ์เหมือนพี่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลยวันนี้พี่สามารถซื้อ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทพี่ครับดูครับพี่รถผมสวยขนาดไหนพี่ดูครับพวงมาลัย multifunction เบาะผ้าหน้าจอสองดินหน้าจอ Wildtrak หัวเกียร์ใหม่คอนโซลใหม่เบาะใหม่โอ้โห เบาะแถบพลาสติกยังอยู่อ่ะพี่ดูดิ อย่างนี้ไม่เรียกว่าใหม่ทนไหวเหรอแล้วแบบนี้ผมถามหน่อยพี่เงินดาวก็ไม่ต้องจ่ายฟรีดาวก็ฟรีดาวผมให้พี่ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ผมถามหน่อยว่าแบบนี้สภาพสวยๆอย่างนี้กระบะแดงเฟอร์รารี่อย่างนี้พี่ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนที่นี่ครับ Worachai คาร์ครับแต่ต้องจองก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายนผมจัดงานแค่สี่วันมหกรรมรถมือสองรถทุกคันกองทัพรถของ Worachai คาร์ทุกคันไม่ว่าจะผ่อนเท่าไหร่จะผ่อนหมื่นกว่าบาท สองหมื่น ผมให้พี่ผ่อน ห้าพัน บาทหกเดือนคันนี้ผ่อนตามสัญญา แปดพัน กว่าบาทได้สภาพสวยๆแบบนี้ผมให้พี่ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทหกเดือนใครอยากได้ฮัลโหลศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดครับลดราคาเอ้ยลืมบอกราคาไปเลยคันนี้ผมลดราคาให้จาก ห้าแสนห้าหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่น ลดไป หนึ่งแสน บาทแล้วให้ผ่อนอีก ห้าพัน บาทหกเดือนพี่คิดเอาเองว่าคุ้มไหมถ้าไม่คุ้มไม่ต้องซื้อแต่ใครคิดว่าคุ้มพี่โทรหาผมเลย ทักบ้านเขียวก็ได้ แอท ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งหกแปด ผมวีวรชัยยินดีให้บริการครับขอบคุณมากบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครคิดว่าคุ้มพิมพ์มาบอกหน่อย